ปอเฮฮา
ครับผม นัดเก้าโมงขาน้อยมาสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมง
อืมบ่เป็นหยังดอก
<laughs> เสียงคุ้นแท้
คุณบ่
เสียงคุ้นคุ้น
เอาลองว่าดูคันคุณลองว่ามาเบิ่งดู
โอ้สิว่าพระอาจารย์ วะ มันหลายปีแล้วนะครับผม
แม่นหลายปีแล้วบ่ได้ร่วมงานบ่
ครับบ่ได้ร่วมงานกัน มื้อนี้ได้เป็นโอกาสดีครับพระอาจารย์ ให้เอิ้นพระอาจารย์ให้เอิ้นหลวงพ่อหลวงปู่เนาะอาจารย์
อ่ะ อ่ามันมีชื่อเก่าอยู่เด้จริงๆหลักๆมันก็เป็นหลวงพี่นั่นล่ะอยู่ในหั้นแต่ว่า
<laughs> ครับ
มีมีชื่อฉายาเก่าอยู่ คันบ่ใช้ฉายาเก่าคนจำเสียงได้ก็สิว่าหลวงพี่นี่ เป็นนักบวช
ครับ
ขี้ตั๋ว นะ
ครับ
ปู่ซุ่มเงียบอะแหม
ว้ายแม่นอีหลี
<laughs>
<laughs> ปู่ซุ่มเงียบ ว่าแล้วว่ะ
เออ ที่จริงก็สี่สิบเก้าปีนึงได้ล่ะ
โอ้สี่สิบเก้าปีพระอาจารย์ปู่ซุ่มเงียบแล้วไป
เออปู่ซุ่มเงียบ
ปู่ซุ่มเงียบมาแล้วเดียว
น้องเบลเล่าช่วงนั้นน้องเบลสงสัยโทรศัพท์เรา มีปัญหาให้ได้บอกก็เลยไลน์ก็เลยหายไป
ครับ ครับผม
ก็เลยบ่ได้ติดต่อโตก็ได้ว่า
ครับผมปู่ซุ่มเงียบเดียวปู่ซุ่มเงียบมาแล้วเด้อ นะครับ เอาเป็นโอกาสดีเนาะ ได้มากราบนมัสการ พระอาจารย์เรียกว่าปู่ซุ่มเงียบนะครับผมเมื่อนี้จะขอแนวทางตามเล่าครับผม
อ๋อได้ได้ได้
ปู่ซุ่มเงียบเอื้อนปู่ซุ่มเงียบดีกว่าเนาะนะครับผมจะได้
แม่นเอา
จะได้คุ้น
เอา
ปากแน่
แม่นถูกต้องเอาฉายาเก่าแล้วมันจะง่ายดี
ครับ ครับ
ที่ตั้งใหม่คนก็สิสับสนน่ะ
ครับตำลาวปู่ซุ่มเงียบ ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มเงียบ
เดี๋ยวนี้เดินดีทั่วลาวพัฒนาแต่ว่าก็สามารถสามารถทางเรามันได้เป็นอย่างไรนะ
ครับผม
เป็นดีอยู่
บ่ได้ติดต่อ
ก็ให้
มาโดน ปู่เป็นยังไงปู่อยู่ดีสบายบ่
ก็เรื่อยๆตามอัตภาพนั่นล่ะ
อยู่หม่องเก่าบ่ครับอยู่วัดเก่าบ่
อยู่วัดเก่านี่ล่ะ
อืม
อาจเสียงเสียงอาจจะเป็นอันนี้จักหน่อยเพราะว่าเป็นเป็นวัดเป็นวัด
ครับก็ได้อยู่ครับผม ฮะ
ตอนนี้เฮาตอนนี้เฮาอัดแล้วทีนี้เฮาอัดอยู่ทีนี้
มื้อนี้ อัดแล้วครับอัดตะเริ่มพุ่นนี่
เออ
เพราะว่าให้ เอฟ ซี คือว่าให้ญาติให้โยมเพิ่นได้ฟังไปพร้อมๆกันว่า ปู่ซุ่มเงียบกลับมาอีกครั้งดังอีกรอบพุ่นสินะปู่
เออ
<laughs>
ลาวพัฒนาว่าโดยเรื่องลาวพัฒนาก็เดินเดินดีอยู่ช่วงนี้นะแต่ว่ามื้อแลงนี่มื้อแลงนี่ก็
ครับผม
ก็หวังว่านะทุกคนเนาะแม่นบ่
ครับผม
ดังที่ได้ส่งหลักฐานให้เบิ่งพอเป็น นัยยะพอสังเขปหนึ่งนั่นล่ะ
ครับผม
รูดเม็ดเดียวคือยี่สิบแปด รูดหก
วิ่งรูดเป็นครับปู
แมนแมนรูดเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว
วิ่งรูด ตัวใดครับหกแมันบ่
แมนเลขหก
หกเลขหกเลย เอฟ ซี นะครับ
สามตัวหนึ่งหางกับเจ็ดหกสาม
เจ็ด หกสามครับผม
ตัดสองตัวก็หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกสาม
หกสาม
หกห้า
หกห้า
ไม่เกินสี่คู่บางงวดให้สามคู่ก็มีบางงวดสองคู่ก็มี
ครับบ่เกินนี่มันบ่ครับปู
บ่เกินสี่บ่เกินสี่
ครับผม
แต่ว่าให้ไล่ตัวสำคัญมันก็คือตัววิ่งตัวโลด
ครับผม
ถ้าหาก เอ่อ เอฟ ซี ท่านใด บ่บ่มักเลขจับคู่ให้ก็ พิจารณาเลขรูดเม็ดเดียวนี่ไปประกบกับเลขรูดของตัวเองที่ว่ามีสูตรในมือแม่นๆนี่กันเข้าสู่งวดจังซี่นะ
ครับผม
ปู่ก็ว่าของปู่นี่พอไปได้มาได้อยู่เด้ล่ะ <laughs> บัดนี้มีอีก
ครับ โอ้แต่เก่าก็ว่ามันคักอยู่เลยละปูซุ่มเงียบนี่เนาะปูเนาะ
บัดนี้มีอีกเคสหนึ่งเด้อสามตัวมาตัว
ครับ
อืมอันนี้ก็จุดไข่แมทคือกันนี่ก็ได้
ครับ
สามตัวมาตัวนี่มัน เอ่องวดนี้ได้สี่หนึ่งหก
สามตัวมาตัวมันบ่ครับ
แม่นสี่หนึ่งหก
สามตัวมาตัวมีมีสี่ มีหนึ่ง มีหก
มันเป็นสูตรเลขติดเฉพาะลาวพัฒนา
ครับ
เดินดีงวด บางงวดมาตัวเดียว บ่บนกับล่างบางงวดมาทั้งบนทั้งล่างสองตัว
ครับ
แต่ว่าสองสองงวดติดให้หลังผ่านมาตั้งแต่งวดเก้าเจ็ดจนมาฮอดสองหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับผม
มาตั้งมาตั้งสามตัวให้เห็นเลยหมายถึงสามตัวนี้ต้องมีมาให้เห็นไม่บนก็ล่าง
ครับผม
มันเป็นเลขติดนะ
ครับ บาดนี้สามตัวมาตัวนี่ ปูเลยให้เด่นมาที่หกเล่นบ่ครับนี่
อ่ามันสามตัวมาตัวนี้บ่ได้ให้เด่น
ครับ
เอาไว้ มันเป็นเลขติดให้ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาติดตามเบิ่ง
ครับผม
สามตัวมาตัวนี่มันเดินดีจริงอยู่หรือเปล่าก็ นำซองนำจอบเบิ่ง
ครับ
คันเลขจับคู่บ่มักก็ลองเอาสามตัวมาตัวของอาตมาไปจับคู่กับเลข วิ่งเลขรูดของหมู่เจ้าเบิ่งจังซี่น่ะนะ
ครับ อืม
ก็มี เอฟ ซี หลายๆผู้หลายคนก็ที่ ตามเบิ่งตามฟังแต่ทั้ง ต่างๆทิศก็ที่ฮู้จักอยู่ดอกตามตัวมาตัวนี่ว่ามัน มัน มันส่ำใดอะนะ
ครับผม <laughs>
<laughs> กลับขึ้นฮอดบ้านเก่าซั่นดอกขึ้นฮอดบ้านเก่าก็เลยแวะมายาม
ครับผม โอ้ย
ฝากถามข่าวน้อง
ข้าน้อยก็โจรลืมเนาะข้าน้อยก็โจรลืมแต่กี้ก็ว่าก็ว่ามันติดต่อกันดีอยู่ดีหรอปู่ซุ่มเงียบปู่ซุ่มเงียบนี่
น้องบิว อืมก็ แค่ที่เขา การที่เข้าสองปีไปเกือบเกือบประมาณ
ครับเกือบ เกือบเกือบนะครับ
กันกันกันนำเบิ่งอยู่นำติดตามอยู่นำติดตามโดยโดยเฉพาะตัวเลขของอ่า เซียนหยังนะเซียนรุ่นบ่
เส้นรุ่นครับผม
เออกันนำเบิ่งนำติดตามอยู่ว่าเพิ่นแม่น จาก
ครับ
เพิ่นเพิ่นแม่นอีหลีหรือจังได๋ก็นำเข้าไปเบิ่งก็เห็นมี อ่าโด่งดังอยู่เดะล่ะ
ครับผม
โตก็อยู่ทางพี่ก็สู้ทางพี่คือกันน่ะนะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยมาลงสนามลองเบิ่งกัน
อ่างวดนี้ปูให้เม็ดเดียวทำว่าเม็ดเดียวดินี่ปูเจ็ดหกสามนี่
อืมเจ็ดหกสามตัดเลนกันนี่มีมาปีกย่อยในจักหน่อยบ่เกินสี่คู่
อืม ครับผมแต่ว่ากสิพากสิพาเรามาอยู่คือหกหามันบ่ปู
เอาฟัง มันเป็นเลขต้อง มันมีตัวกันไว้นั่นละ
ครับผมตัวกัน
เอาวงกลมไปที่หกหนึ่งกับหกสามเด้อ
อ่าวงกลมไปที่หกหนึ่งกับหกสามนั่นข้าน้อยเฮ็ดไว้ก่อนเลย
อืม
ว่าปูต้องเอาตัวนี้วะ
หกหนึ่งหกสาม
แม่นดี
แต่งวดที่ผ่านมานี่ไปไป งวดที่ผ่านมาไปใส่สี่สอง แต่ว่ามันออกสองหนึ่งวงผิดก็มีได้หาลงเถื่อ
ครับผม
อ่าแต่ว่ามั่นใจตัวนี้ล่ะงวดนี้ก็ดีป่ะ
ครับ เอาปู
อ่าขอให้ทุก
ปูท้ายคลิปแล้วปูบัน
อ่า กลับมาใหม่ป่าใหม่ ป่าใหม่ส้มน้ำใหม่กับบ่จักนะขอให้ทุกคนนำไปพิจารณาลองเบิ่ง มักกะจัดขัดกะพานคือเก่าตามวลีเดิมนั่นล่ะ
ครับผม
เนาะ อ่าท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโดยทั่วหน้ากันนะเจริญพร
กราบนมัสการครับปู่ครับ